บุหงาในผืนผ้า เมื่อเธอถูกลืมในวันสำคัญที่สุดของชีวิต เธอจะกลับมา ไม่ใช่เพื่อขออภัย แต่เพื่อดึงใครสักคนมาร่วมในพิธีที่ยังไม่จบ ในหมู่บ้านห่างไกลกลางผ่าฝนมาเลเซีย มีตำนานว่า ถ้าหญิงสาวตายก่อนแต่งงาน ต้องทำพิธีบุหงากลับใจ เพื่อคลุมความเศร้า มิฉะนั้นวิญญาณจะไม่ยอมไปไหน และกลิ่นของดอกบุหงาจะเป็นสัญญาณแรกของการกลับมา ซาร่าหญิงสาวแรกรุ่น ลูกคนเดียวของเศรษฐีผู้มีอำนาจในหมู่บ้าน เธอหมั้นกับอินมาน หนุ่มจากในเมือง แต่เพียงสามวันก่อนแต่งงาน ร่างของเธอก็ลอยขึ้นจากบ่อน้ำหน้าบ้าน ในสภาพที่ไม่มีลูกตา และริมฝีปากถูกเย็บปิดด้วยด้ายดำ พ่อแม่ซาร่าไม่ยอมให้ตรวจสอบ กลับรีบเผาศพ โดยไม่จัดพิธีใดๆ ไม่มีบุหงา ไม่มีผ้าไหม ไม่มีคำลาส่งวิญญาณ แถมสั่งห้ามใครพูดถึงเรื่องนี้อีก คืนนั้นเอง ชาวบ้านได้กลิ่นบุหงาแรงจัด ลอยมาตามลม ทั้งที่ไม่มีใครปลูก แม้แต่สุนัขในหมู่บ้านก็ไม่กล้าเห่าทิศนั้น หลังจากนั้นไม่นาน แม่บ้านของบ้านเศรษฐีหายตัวไป โดยเหลือแค่ถาดข้าวกับเศษผ้าขาว ที่ดูเหมือนมีมือปาดเลือดทิ้งไว้ เสียงครกกระแทกดังในบ้านเปล่า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ และทุกเที่ยงจะมีเสียงกรีดร้องจากในห้องแต่งตัวของซาร่า แม้ว่าห้องนั้นจะถูกปิดตายแล้ว ชาวบ้านเริ่มกลัว เด็กเล็กร้องไห้กลางดึก บอกว่าเห็นผู้หญิงไม่มีหน้า นั่งยองๆตำอะไรบางอย่างในครก และค่อยๆหันมาช้าๆ พร้อมกลิ่นบุหงารุนแรงที่ทำให้เลือดกำเดาไหล จุดพีคมาในคืนพระจันทร์เต็มดวง อินมานกลับมาเยี่ยมบ้าน พอได้ข่าวว่าทางบ้านเศรษฐีหายกันหมด เขาเดินเข้าไปในบ้านที่มืดสนิท ไฟทุกดวงดับ แต่มีเทียนดำเจ็ดเล่ม จุดเรียงเป็นวงกลม และตรงกลางคือผ้าไหมขาวห่ออะไรบางอย่าง กลิ่นบุหงาแรงจนหายใจไม่ออก เขาเปิดผ้าออก ข้างในคือหัวของตัวเองที่ยิ้มให้เขา พร้อมเสียงกระซิบว่า วันนี้งานแต่งของเราอย่าให้ฉันรอนานนัก เขาสลบไป ตื่นมาอีกทีบนเตียงไม้เก่า เท้าเขาถูกผูกด้วยผ้าไหม และริมฝีปากถูกเย็บครึ่งเดียว มีเงาขาวค่อยๆ คลานมาจากปลายเตียง วันนี้เธอแต่งงานได้แล้วซาร่า เสียงจากในเงา แล้วไฟในห้องก็ดับ ในเช้าวันต่อมา มีคนพบรถของอินมานจอดอยู่ แต่ไม่มีใครพบตัวเขาอีกเลย มีเพียงกระดาษโน้ตที่ถูกเหน็บไว้บนพวงมาลัย เขียนด้วยลายมือผู้หญิง ขอบคุณที่ไม่ลืมคำสัญญา คืนนี้ฉันจะมาหาเธออีกคน และจากวันนั้น ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ในหมู่บ้านตงกัดลูด จะมีกลิ่นบุหงา ลอยปะปนกับเสียงกระซิบในความมืด อยากเป็นเจ้าสาวไหม